อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครอบคลุมพื้นที่ 4 จังหวัด ประกอบไปด้วยสระบุรี นครราชสีมา ปราจีนบุรี และนครนายก เป็นผืนป่าใหญ่ตั้งอยู่ในเทือกเขาพนมดงรัก ในส่วนหนึ่งของดงพญาเย็นหรือดงพญาไฟในอดีต ประกอบด้วยขุนเขาน้อยใหญ่สลับซับซ้อนหลายลูก เป็นแหล่งกำเนิดของต้นน้ำลำธารที่สำคัญหลายสาย เช่น แม่น้ำนครนายก และแม่น้ำมูล มีความหลากหลายทางชีวภาพ และเป็นบ้านหลังใหญ่ของสิ่งมีชีวิตที่สำคัญ หายาก และใกล้สูญพันธุ์หลายชนิด อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้รับการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทย เมื่อวันที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2505 นอกจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จะเป็นแหล่งธรรมชาติที่สำคัญของไทย ยังมีความสำคัญและเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่าในระดับสากล คือได้รับการประกาศเป็นอุทยานมรดกแห่งอาเซียนแห่งแรกของประเทศไทย และเป็นลำดับที่ 10 ของอาเซียน เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2527 และเป็นหนึ่งในพื้นที่อนุรักษ์ 5 แห่งของผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ที่ได้รับการคัดเลือกจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2548 ผืนป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์ผืนนี้ นอกจากเป็นบ้านของสัตว์ป่า ยังเป็นแหล่งนันทนาการที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาศึกษาธรรมชาติที่สวยงามมากมาย เช่น น้ำตกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะที่แตกต่างกัน จุดชมทิวทัศน์ที่มองเห็นผืนป่าเป็นแนวยาวสุดสายตา และยังเป็นอุทยานแห่งชาติที่ได้รับความนิยมของประชาชนในการเข้ามาศึกษาธรรมชาติมากที่สุดของประเทศไทยอีกด้วย